ตลาดรัตนากรค่ะ ของขายเยอะเลย มะม่วงตกตึก โอ้ยมะม่วงอะไรนี่ แดงจักรพรรดิ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หญิงก็พาทุกคนนะมาเที่ยวตลาดรัตนากรค่ะ อยู่ถนนเทพประสิทธิ์นะคะ เมือง pattaya เรานี่เองค่ะ ของขายเยอะมากค่ะทุกคน ตลาดนี้จะเป็นตลาดค้าส่งนะคะ ของขายเยอะ แล้วก็ราคาถูกมากเอ๊ะตอนนี้ก็สิบห้าบาทเอง เดี๋ยวเราต้องซื้อนะคะ ตอนออกมาเนาะ แตงโมลูกใหญ่มาก ลูกละหกสิบบาทนะคะ อันนี้ลูกละห้าสิบ โอ้ย ถูกมากๆค่ะ ถูกมากๆ อาร์ ทู อี โลละสามสิบ อือหือ สามสิบบาทไปเอฟเลย ของขายเยอะมากค่ะ ของขายเยอะ เยอะมากๆ ทุกคน อันนี้แตงไทยหอมๆ ของขายเยอะผลไม้ แก้วมังกร ลำไย มะม่วงมีหลากหลายพันธุ์นะคะ อาร์ ทู อี อันนี้น่าจะเป็น อาร์ ทู อี นะคะในขนาดใหญ่กิโลละหกสิบ นะคะ แล้วก็ มีหลากหลายสายพันธุ์มากๆนะคะ โอ้มีข่าขายด้วย เดี๋ยวเรามาดู มีข่าขายด้วยค่ะ <coughs> ของขายเยอะมาก มีมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์นะคะ แต่หญิงไม่รู้ว่าสายพันธุ์ไหนมั่ง เอ๊ะ มะม่วงนี่เราต้องสั่งเป็นต้นดีกว่าเนาะ เป็นลูกอย่างเงี้ย กลัวมัน กว่าจะปลูกได้ นะ น่าจะเป็นสั่งเป็นสายพันธุ์ใน Facebook มีขายหรือมีขาย น่าจะมีขาย ส่งไปให้น้อง เอาไปปลูก ที่ไร่เรา ของขายเยอะนะคะ เดี๋ยวหญิงไปดูไว้นี่ก่อน ดูขา เมื่อกี้เห็นแล้วละร้านหนึ่ง แต่เขาไปดูในตลาดสดก่อนว่า ตลาดปิดหรือยัง ของขายเยอะนะคะ ตลาดใหญ่มาก ขอบอกทุกคน ตลาดใหญ่จริงๆ หญิงชอบมาเดินตลาดแบบนี้นะคะทุกคน จริงๆทุกครั้งที่หญิงมีเวลานะคะ วันหยุดอย่างเงี้ย หญิงมีเวลาหญิงชอบมาเดินตลาดมาก ชอบซื้อของมาทำกับข้าว หรือชอบ ชอบมาซื้อกับข้าว กับข้าวสำเร็จที่นี่ก็มีเยอะ หรือซื้อของไปทำกับข้าวเอง บางทีก็มาซื้อขนมจีน ซื้อเครื่องไปทำขนมจีนแล้วก็แจกเพื่อนๆกิน โอ้ รถขนาดใหญ่ เออ ของขายเยอะมาก ปลาตัวใหญ่ เราอยากได้ขาเมื่อกี้เราเห็นอยู่ ขาอย่างเดียว ของขายเยอะมากเลยค่ะ ของขายเยอะมากๆ ของขายเยอะมากค่ะ คนเยอะมากๆนะคะ ของมีขายทั้งวันนะคะ หญิงก็ได้ radish กับ baby carrot ค่ะ เนี่ยค่ะ กับ radish เฮ้ย อากาศร้อน มากๆค่ะ มากๆมาก ร้อนจนสะอึกค่ะ เนี่ยท่านผู้ชมเขามีขนมมีเนี่ย มีเผือกมี โอ้ย สะดวกสบายค่ะ มีทุกอย่าง ถ้าใครชอบซื้อนี่ยัดใส่เต็มตู้เย็นได้เลยนะเนี่ย อากาศร้อนเหมือนจะเป็นลม ต้องไปหาน้ำเย็นดื่มค่ะท่านผู้ชม หญิงพามาเดินตลาดนะคะ อันนี้ก็ที่เป็นอะโวคาโดกิโลร้อยยี่สิบ กล้วยหอม มะม่วงหลากหลายสายพันธุ์ โอ้ย มีแต่น่ากินทั้งนั้นเลย